มืดตึ๊บเลยนะครับ
ไปหาที่มีแสง
หาที่แสงใช่ไหมตรงนั้นแหละมันจะได้ขึ้นข้างบน
ไปข้างนอก ขึ้นข้างบนทำไม
ให้เขาอาศัยอยู่ที่เดิม อ่ะ
อ๋อ
เขย่าเขย่าลงครับอ่ะเขย่า
สลัดให้มันออก
ต่ำๆนิดนึง อ่ะ
โค้ดนะโค้ด <laughs> โค้ดสั่งไม่เอาใบตองเขี่ย
อันนี้เขี่ยเขี่ยเขี่ย
<laughs> อันนี้มันสั้น
<laughs> เอาที่สบายใจ
กลัวดิเขี่ยเลยใช่ไหม
ค่ะเขี่ยเบาๆไป
แน่นะโค้ด
ไม่รู้ก็ดู YouTube มา
เอาโค้ด save ตัวเองแท้
เอาสลัดลงไป ปั๊บต่างคนต่างไม่เป็นนะครับ อ่ะเร็ว ปึ๊บ เอามือเลยมือเลยนักเลงพอ
พอ <laughs> แค่ตัว
<laughs> เอามือเลยเขี่ยเป็นก้อนเลยไม่เป็นไรหรอก
ทำไมตัวพึ่งมันร่วงอยู่ข้างล่างทำไมมันไม่บิน
นั่นแหละให้มันจะจับก้อนอยู่
เสียงกระหึ่มครับผม
พลานว่าไงครับ มือเลยครับพลาน ไม่เป็นไรมือเลยมือเลย เดี๋ยวไปเลย
กลัวไหม
ไม่ต้องกลัวถึงขนาดนี้แล้ว นี่ครับ
น้ำผึ้งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมข้างบนนี้ใช่ไหม
โอเคครับผม โหน้ำสวยอยู่ เร็วหน่อยครับพลาน
เอ๊ะใจเย็น
<laughs> ใช้มือเลยครับ
ย่านไหม
อ๋อแสดงว่าใจยังไม่ถึงใช่ไหม
หลังแรกหลังแรก
ป่านนี้แล้ว รังแรกนะ <laughs> รังที่สองบวม <laughs> ไหนดูโฉมหน้าหน่อยดิพลาน อ๋อไหน
ใส่เรื่องอุปกรณ์พร้อมเต็มที่เลยส่วนบนนั่นด้วยส่วนล่างนี่มีแต่กางเกง
อุปกรณ์โอเคส่วนล่างอ๋อ <laughs> โอเคได้ยัง
อุ้ยไอ้นุ่นมันติดด้วย
มาข้างนอกมา
พอยัง
พอละพอละ มาทางนี้
ถ้ามันจะเดินเหยียบนะ
สวยสวยสวยไหนดูดิ ใกล้ไป โอ้สวยงาม
สวยงาม
โอ้โหหน้าตาพลานนี่โหดร้ายเหลือเกิน
ดูแล้วเอาจานมาใส่ <laughs> นี่เอาหม้อเอาอะไรมา
<laughs> มีอะไรจะอธิบายเพิ่มเติมไหมพลาน
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
นะ
นึกว่าจะได้สักหนึ่งตุ่ม
อยู่ ที่ไหนครับ
ฮะ
อยู่ที่ใจใช่ไหมทุกอย่าง
ใช่ครับอยู่หลังบ้านเนี่ยต้นชมพู่
อ๋อ ถ้าใจถึงก็
ใจถึงก็ได้ไป
ได้ใช่ไหมใจไม่ถึงทำไง
ใจไม่ถึงก็ปล่อยมันไว้
เดี๋ยวเราเอาตัดตรงนี้นะแล้วก็เอาไปแขวนไว้ให้เขามาอาศัยต่อ โอเคเนาะแค่นี้เอา มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับกินข้าวแล้วครับเดี๋ยวไปทำงานต่อครับ
<laughs> ไปเลี้ยงควายใช่ไหม
ไปอัดเฟียงครับ
อัดฟาง <laughs> แค่นี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม